สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับ คือสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการฟัน โดนกระสือนะครับ ไป 2-3 ฉับไม่แน่ใจ หลังจากที่ผมมาถ่ายทำที่นี่ประมาณ2คลิป3คลิปแล้ว ผมมาตอนกลางคืนทั้งนั้นนะครับ วันนี้มีเสียงเรียกร้องว่าลองมา สำรวจดูตอนกลางวันดูจะเจออะไรไหม ผม โอกาสดี วันนี้ก็เลย จะพามาสำรวจดูครับ พี่ๆทุกท่าน จะเจออะไรจะเป็นยังไงไหม ผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นเจ้าของนะครับ ครั้งแรกเลยที่มาตอนกลางวันณสถานที่แห่งนี้ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาลุยกันเลยครับสำรวจกันเลยไป ผมอยู่สถานที่แห่งนี้แล้วนะครับนะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคน นี่ครับ ไอเชือกที่มันหลอนๆที่มาเจอทุกครั้งที่ ผมไม่แน่ใจว่ามันเชือกอะไร หรือว่าใครมา แขวนคอตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ มันห้อยตรงเตงอยู่อย่างนี้เลย กลางคืนนี่โคตรหลอนเลย ยังมาตอนแรกอะคลิปแรกเลย มาเจอดุ่มๆอยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่า เขาหากินสิ่งปฏิกูลตรงน้ำขังตรงนี้หรือเปล่านะครับนะ คือมาเจอตรงแรกเนี่ย นี่ แล้วก็มี เป็นเนินตรงนี้ บรรยากาศนะครับ พี่ๆเอ้ย สถานที่ตรงนี้ เป็นซุ้ม เป็นอะไร ไม่แน่ใจ มีสัตว์เลี้ยงอยู่หรือเปล่า ผมไม่เข้ามาส่องสักทีเลยตรงนี้ เจออะไรไหม เจออะไรไหม โอ้โห แค่กลางวันก็วังเวงแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เสียงเหี้ยอะไรวะ ตกใจ ตั้งหลักก่อน เสียงอะไร ใครครับ มีใครอยู่ไหม เสียงอะไรวะ มีใครอยู่ไหม ไม่มีการตอบรับนะครับ ผมไม่ทราบด้วยว่าใครเป็นเจ้าของ นี่นะครับพี่ๆทุกท่าน มันเป็นสระนะครับ ตรงนี้เป็นสระเลย เป็นสระ ไม่แน่ใจว่า เป็นที่หาอาหารชั้นดีหรือเปล่า กับพวก ที่เราจะเจอเข้า ตอนแรกเลยมาเจอคล้ายๆหาอะไรกินอยู่บริเวณ สระบริเวณนี้ครับ นี่นะพี่นะ พี่ๆหลายๆท่านสงสัยว่า มันเป็นสายอะไรสายสลิงหรือเปล่า นี่นะครับนะ ผมจะพาไปดู อันนี้คือสายม้วนเทปม้วนวิดีโอนะครับ นี่ ที่เห็นแวบๆเห็นเป็นเงาลางๆมันเป็นสายม้วนเทปหรือม้วนวิดีโอนะครับ ที่ แถวบ้านผมอะท้องทุ่งทางอีสานเนี่ยเขานิยม เอามาแขวนไว้อย่างนี้นะครับนี่ เอามาแขวนไว้เพื่อไล่ นกไล่กานะครับ นี่ครับนี่ เห็นแล้วนะพี่นะ หลายๆท่านสงสัย เป็นสลิงหรือเปล่า หรือเป็นอะไร นี่ตรงนี้ก็มีบึง นี่ก็มีบึง แน่ใจ วันนั้นนะผมตาม เข้ามาเรื่อยๆ ผมตามเข้ามาจนมาเจอ โดนลอบทำร้าย จู่โจมทางด้านหลังนะครับ ขนาดมาตอนกลางวันก็ โหวงเหวงหวีดหวิวเหมือนกันนะ พี่ๆนะ นี่ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับ นี่นะครับที่ผมไปสอบถามมา เขาบอกว่า มันเป็นคล้ายๆ เป็นหลุมสำหรับเผาถ่านนะครับ แต่น่าจะไม่ได้ใช้งานมานาน พอสมควร อะไร มันเสียวเหมือนกันนะพี่นะ คือเอาตรงๆวันนั้นน่ะผมไล่ตามมา เจอรอยอยู่บนหลังคา ไปเลย รอยเข้าไปแล้วผมตาม เข้ามาในนี้ ผมตามเข้ามาในนี้ แล้วตอนผมเผลอนะ ผมเผลอบริเวณนี้แหละพี่จังหวะนี้เลย เข้าทางด้านหลังผมเลย วาบเข้ามา ตกใจสติเกือบหลุด รีบวิ่งตั้งหลักเลย จนได้มีการโต้ตอบกันนะครับ ผมฟันคือตรงนี้ผมต้องบอกกันว่า ไอ้ที่ผมฟันไป 2-3 ฉับนั่นนะ มันเหมือนฟันอากาศนะพี่นะ มันเหมือนฟันไปเหมือนฟันอากาศ วับไปเลย แล้วมีเสียงกรีดหวีดร้องขึ้นมา มันคล้ายๆเสียงเจ็บปวดนะ ผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าโดนไม่โดน ด้วยอาคมหรือเปล่า ที่ฟันฉับเข้าไป แต่มันรู้สึกว่า <coughs> มันไม่โดนอะไรครับเหมือนมีดนะมันแหวกอากาศไปเลย เหมือนมันแหวกอากาศวับไปเลย แต่มีเสียงร้องกรีดโอดโอย นี่พี่ จอมปลวก จอมนี่ สุดยอดเลยพี่เอ๋ย ตั้งแต่งานนี่เห็นเลย อย่างนี้ โดนจู่โจมหลายที่เลยผม วันนั้น 2-3 ที่ นี่ มันเป็นบึงนะพี่นะเนี่ย เป็นบึงเขียวๆนะ มันเป็นบึงหรือเป็นสระเป็นอะไรของชาวบ้านไม่รู้ มันเป็นที่เขียวๆอ่ะผมไม่รู้ว่าสาหร่ายหรืออะไร ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ บางสถานที่ก็น่าจะ เหมาะแก่การ ออกหากินของเขาแล้วมั้ง เขาถึงได้วนเวียนอยู่ละแวก แถวนี้ นี่ ลองดู ตอนนี้ผมยังไม่พบเห็นใครเลยนะครับ นี่นะ นู่นนะครับหมู่บ้านก็อยู่ไกลๆลิบๆยังไม่เจอใคร นี่ตรงนี้อะพี่ เพิงตรงนี้ก็โคตรหลอนเลยบอกเลยตอนกลางคืนนะต่างกันมากเลยกับตอนกลางวัน ดูมีตุ่มเยอะนะ โคตรวังเวงหวงเหวงหลงเหลงเลย ขนาดตอนกลางวัน ผมมาผมยังไม่เจอใครเลยนะพี่นะ อันนี้ บรรยากาศสถานที่จริงเลย เข้ามายังไม่เจอใครเลยครับ นี่ มีโอกาสดีเลย ตามคำเรียกร้องมา ผมมาพิสูจน์กลางวันนะครับ ลองหาร่องรอย บ้านคนก็ค่อนข้างอยู่ไกลนะครับนะ มันไม่มีบ้านไม่มีอะไรอยู่ละแวกนี้ นี่ เป็นเครื่องจักรใช้พ่วงสูบน้ำนะครับวันนั้น นี่มาเจอรอยอยู่บริเวณนี้กะ วิ่งฟันไปฉับหนึ่งอยู่บริเวณนี้กะ ตรงในซอกนี่ก็เหมือนเหมาะหากินชิบหายเลย ต้องไปดู ผมวนดูรอบๆนะ เจออะไรไหม ตรงนี้มันวนมามันก็มา มันบรรจบตรงนี้ครับ โดนดักซุ่มทำร้ายอยู่นี่หลายทีเลย ตรงนี้ โคตรวังเวงเลยพี่ๆทุกท่าน ผมไม่แน่ใจ แต่วันนั้นที่ผมฟันฉับไปอ่ะ ก็โอเคนะครับจากผมพาเดินสำรวจอยู่ สักพักสักครู่แล้ว ก็ยังไม่เห็นมีวี่แววของบุคคลใดนะครับ หรือใครที่เป็นเจ้าของ ยังไม่เจอใครสักคนเลย แล้ววันนั้นน่ะที่ผมฟันฉับไปอ่ะ มันเหมือนมีดนะมันแหวกอากาศไปนะครับแต่มีเสียงร้องโอดโอย เสียงครวญครางเหมือนหวีดหวิวเหมือนเจ็บปวดโหยหวนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันโดนอะไรยังไงไหมแต่มีดผมก็ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะ แต่ฟันไป3 ที ไม่รู้ว่ามันโดนยังไงโดนด้วยอาคมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่ครั้งนึงก็โดนดักปากทางเข้านี่เลย ตรงนี้อ่ะฟันไปครั้งหนึ่ง แล้วข้างในอ่ะโดนจู่โจม ตั้งหลายครั้งเลยข้างในอ่ะ โอเคครับ อันนี้ผมก็ไขข้อสงสัยให้แล้วนะพี่ๆบางท่านสงสัยว่า เห็นเหมือนเชือกเหมือนอะไรเหมือนสลิงเหมือนอะไร ที่มันห้อยอยู่สักอย่าง ก็อย่างที่ผมพาดูครับ คือท้องทุ่งตามบริเวณ ทางฝั่งทางผมอะทางอีสานบ้านผมอะนี่ เขานิยม เอานี้นะครับ เอาสายเทปนะพี่นะ นี่ครับ เอาสายเทป สายวิดีโอเก่านะครับมาขึงเป็นแนวเพื่อ ไล่นก ไล่อะไรสัตว์ ที่ว่ามาลงกินข้าวตามท้องทุ่งนะครับ โอเคครับพี่ๆทุกท่าน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อๆไปครับยังไงผมจะพา ไปรับชมไปค้นหาสถานที่ หลอนๆมาให้รับชมกันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ